อร่อยยัมมี่ยัมมี่ของชอบเด็กๆเลยนะคะ ตั้งไก่ทอดแล้วก็ลูกชิ้นค่ะ ไปล้างไก่ทำไก่ทอดให้เด็กค่ะวันนี้ ล้างให้สะอาดก่อนนะคะ มันจะทำปีกไก่ทอดนะคะ จะผ่าครึ่งก่อนค่ะ จะได้ทอดสุกง่ายๆนะคะ มีขนติดมาด้วยดึงออกเลยค่ะ ไม่เอาขนนะคะ ผ่าครึ่ง จะทอดสุกเร็วกว่านะคะ ผ่าให้หมดนี่เลยค่ะ จะมาหมักใส่แป้ง ล้างอีกรอบนึงค่ะ หั่นเสร็จแล้วจ้า เราจะใส่แป้งนะคะ แป้งหมักค่ะ นี่ ใช้ยี่ห้อนี้นะคะ ก็มีเครื่องปรุงอยู่แล้วค่ะ ใส่น้ำกับใส่แป้ง แล้วก็ใส่ไก่ค่ะ หมักไว้ประมาณ4ชั่วโมงนะคะ ละลายแป้งกับน้ำเย็นก่อนค่ะ ถ้าเราอยากให้ข้นกว่านี้เราก็ใส่แป้งเพิ่มได้นะคะ เดี๋ยวใส่เพิ่มอีกหน่อยนึงค่ะ แล้วก็เนื้อไก่ใส่ลงไปเลยนะคะ ไปหมักไว้ใส่ตู้เย็นค่ะ แล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ผงหมักเราซื้อมานะคะ สูตรต้นตำรับค่ะ ไก่ทอดสำเร็จรูป อร่อยถึงเครื่อง กรอบนอกนุ่มใน ฟินทุกคำ ติดใจนะคะ แค่หมักแล้วก็ทอด ไม่ต้องปรุงอีกแล้วค่ะ เราก็สามารถมากินกับน้ำจิ้มไก่ทอดได้เลยนะคะ คลุกให้เข้ากัน เราไปใส่ในตู้เย็นไว้ก่อน 4 ชั่วโมง เรามาทอดนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันจ้า เรามีลูกชิ้นหมูด้วยนะคะ ขอลูกชิ้นหมูใส่ไปด้วยนะคะ ทอดด้วย มีลูกชิ้นทอด ชุบแป้งทอด ปิดฝาให้เรียบร้อย เอาไปใส่ตู้เย็นเลยจ้า นี่ค่ะ เรามาใส่ตู้เย็นนะคะ เอาไก่ไปทอดดีกว่าจ้า 4 ชั่วโมงแล้ว ตั้งน้ำมันให้เดือดค่ะ เอาเนื้อไก่ใส่ลงไปเลยจ้า มันมีลูกชิ้นด้วยนะจ๊ะ ใส่ลงไปเลยจ้า ลูกชิ้น เดี๋ยวเรามากลับด้านกันนะคะ กรอบไปอย่างนี้ค่ะ เป็นสีเหลืองๆแล้วค่ะ สีสวยด้วย กับฟางที่สุกแล้วนะคะ ลูกชิ้นด้วย ลูกชิ้นก็น่าทานมากเลยค่ะ คิดถึงตอนที่อยู่ใต้นะคะ ลูกชิ้นทอดก็จะชุบแป้งอย่างนี้แหละค่ะ เดี๋ยวเรามากลับด้านกันนะคะ กรอบไปอย่างนี้ค่ะ เป็นสี เหลืองๆแล้วค่ะ สีสวยด้วย กับฟางที่สุกแล้วนะคะ ลูกชิ้นด้วย ลูกชิ้นก็น่าทานมากเลยค่ะ คิดถึงตอนที่อยู่ใต้นะคะ ลูกชิ้นทอดก็จะชุบแป้งอย่างนี้แหละค่ะ กรอบสีสวยมากเลยค่ะ น่าทานไหมคะ เดี๋ยวเราก็มาตักใส่จานเลยค่ะ สุกแล้วค่ะ สีสวยมากเลย ไก่ทอดแล้วก็ลูกชิ้นชุบแป้งทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน น่าทานไหมคะ สีสันสวยงาม ทานคู่กับน้ำจิ้มไก่นะคะ แล้วก็มีน้ำจิ้มลูกชิ้นด้วยค่ะ อร่อยยัมมี่ยัมมี่ของชอบเด็กๆเลยนะคะ ตั้งไก่ทอดแล้วก็ลูกชิ้นค่ะ เสร็จแล้วเรามาลองทานกันดูนะคะ ชิมดูค่ะว่าอร่อยหรือเปล่า อันนี้ลูกชิ้นค่ะ ลูกชิ้นหมูนะคะ อร่อยค่ะ กรอบกรอบค่ะ อร่อยมากค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ ช่วยกดแชร์ กดไลค์ แล้วก็ Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปของเรา บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าอีกนะคะ